กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการเรื่องToyToy และผมเหวินคนทอยคนเดิมนะครับ แม่งเหมือนรายการ Channel One Piece เลยว่ะ เพราะว่าเราได้ One Piece มาอีกแล้วนะครับ One Piece แม่งรัวๆเลยนะฮะ ต่อกันไป โอเค ซาโบนะครับผม คนที่เคยดูตอนโคล่าไปแล้วนะครับ ก็ ผมเคยพูดไว้เนาะว่าซาโบแม่งไม่น่าจะมีหมวก ผมเห็นแล้วแม่งมีหมวก ขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ ก็ เดิมครับแมวเงินนะฮะแมวเงินแมวทองแล้วก็มีแมวขาวนะครับ ก็จะแยกเป็นเหมือนโซนเหมือนพวกโซน ดี วี ดี โซนเกมแล้วพวกนี้ ทองก็ญี่ปุ่นเงินก็ฮ่องกงขาวก็จะมีเพิ่มมาดีมทอยนะครับแล้วมีสีอื่นอีก เดี๋ยวค่อยลง detail ให้ดูว่าสีไหนมันเป็นอะไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับ MegaHouse งาน Pop Sabo นะครับ Sabo Portrait of Pirates มันเขียนว่าไง Searing Sailing Again นะครับก็เป็นตัวนี้ ด้านบนก็จะเป็นตัวแบบนี้ ครับผมด้านหลังจะมี preview โมเดลให้ดูคร่าวๆว่ามี part อะไรมาบ้างเปลี่ยนอะไรมาบ้างแล้วมียืนควบโคล่ามาให้ดูนะครับ คำเตือน อันเนี้ยน่าเตือนเพราะว่ามันมี part ที่เป็นชิ้นเล็กๆก็คือระวังลูกหลานเอาเข้าปากอมติดคอตายนะครับผมก็ระวังกันด้วยซาโบไม่ตายแต่เดี๋ยวลูกท่านจะตายนะครับ ก็มาด้านล่างไม่มีอะไรแล้วแกะเลยดีกว่า โคราด้านในเป็นรูปโคล่านะครับของซาโบด้านในก็จะเป็นรูปซาโบอย่างนี้นะครับผม เป็นรูปซาโบสามมุมเลย อันนี้เลย ครับ แกะกล่องเสร็จแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นตอนที่ผมกอนะครับแม่งสามชั้น <laughs> มีชั้นตัวชั้นหัวชั้นท่อชั้นไฟโคตรเยอะมาดูทีละอย่าง เป็นตัวที่ part เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยจับมาป๊อปแล้วนะแต่ไม่รู้ตัวอื่นจะเยอะกว่านี้ไหมแต่ตัวนี้เยอะมาก ฐานเป็นสีฟ้าน้ำเงินน้ำทะเลนะครับ ซาโบนะครับ P O P Portrait of Pirates นะครับผมไม่มี อะไรพิเศษนะครับ มาดู part ก่อน มีหัวมาให้หนึ่งหัว นะครับ เปลี่ยนผมไม่ได้นะครับ มีรอย ที่ตา แผลตั้งแต่เด็กตอนที่เขารอดชีวิตมาแล้วดราก้อนช่วยไว้นะครับ อันนี้มันจะเป็นที่ ห่อหัวมา เนี่ย ทำมาดีมาก ดีกว่าของตัวอื่นๆเลยที่ผมจับมา ชอบ มือมีมาให้สามแบบนะครับ เป็นมือแบบ ที่เขาใช้ท่า เอ่อ มังกรที่เขาชอบใช้นะครับ ในเรื่องทำแบบนี้ ไงวะเนี่ย อย่างนี้นะครับ สองข้าง ซ้ายขวา แล้วก็มือธรรมดาไว้ถือ ผมว่าน่าจะถือ เอ่อ นี่ ผลของ S นะครับ ผลเมลาเมลานะครับ ที่ เอ่อ เกิดใหม่ ผลที่เกิดใหม่หลังจากที่ผู้กินคนแรกได้เสียชีวิตไปก็คือ S นะครับ อ่าเนี่ยพอดี นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน มีไฟมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นนะครับ อ่ะ มาดูทีละชิ้น ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของตัวด้วย เดี๋ยวต้องค่อยๆไล่ใส่ไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ครับผมมีแว่นมาให้ แว่นตา นี่ แว่นที่อยู่บนหมวกอะนะครับผม แล้วก็มีท่อ สัญลักษณ์ประจำตัวของซาโบนะครับ มี ใส่กันกระแทกมา เหมือนแบบเขาติดมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพราะว่าสามคนสามพี่น้องซาโบ ลูฟี่ แล้วก็เอส ใช้ท่อแป๊บอันเนี้ยตั้งแต่เด็กเขาก็เลยติดมา อันนี้เป็นแขนแยกมาให้ มือถอดได้แน่นอน นี่ ปึ๊บ อ่ะ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ถือท่อแป๊บ เป็นมือแบบกำนะครับผม ถอดมาได้ นี่ เป็นแบบกำเอาไว้ถือท่อแป๊บแน่นอน ค่อนข้างชัวร์ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งโอ้ part เยอะมาก เป็นมือแบบกำหมัดยืนตรงๆ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นแบบกำหมัดอย่างเงี้ย โอ้ part เยอะจริงๆ ตัวนี้อ่ะ มาถึง main หลักแล้ว เขาก็ใส่กันกระแทกมาให้ สองชิ้น แล้วตามข้อต่อ อย่างที่เคยพูดไปในตอนโคล่านะครับ มันจะทำให้เวลา ใส่เข้าไปมันจะไม่เป็นรอย นี่ถอดได้ เปลี่ยนได้ แขนถอดได้สองข้าง ถ้าจำได้ตอนโคล่ามันจะถอดได้แค่ข้างเดียวนะครับ อ่ะ ซาโบถอดได้สองข้าง หมวกถอดได้ไหม ถอดไม่ได้ แต่ว่ามีหัวเปลี่ยนให้ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เฮ้ย หมวกถอดได้ว่ะ แต่แม่งหัวเป็นอย่างงี้ เหี้ยแม่งตลกว่ะ นี่มันไอ้นี่นี่ว่ะ ดอนชินเจ้า ซาโบกูกลายเป็นดอนชินเจ้าไปแล้ว อ่าหัวถอดได้แล้ว เฮ้ยผมเห็นว่าเหมือนผมจะถอดได้ด้วยป่าวะ ถอดได้ว่ะ ถอดมาเป็นไอ้นี่เลยอะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวเล็กๆอะนะครับ เนี่ย ถอดมาเหมือนพวกดอยอะ ถอดได้อย่างงี้มั้ง แต่มันไม่มี part เปลี่ยนนะเว้ย เออ ก็ ก็แปลกดี หรือว่ามันจะออก part เสริมมาเปลี่ยนได้วะ ไอ้แม่งน่าสนใจนะอันเนี้ย ใส่ไป นี่เป็นอย่างนี้นะครับ หัวที่มีหมวกกับหัวที่ไม่มีหมวก แล้วก็ใส่เข้าไป หัวไม่มีหมวก จะเป็นแบบนี้ โอเค มาหยิบบนฐาน มือพวกข้อต่อเนี่ยถอดได้ทั้งสี่แขนที่มีมาให้เลยนะ แบบค่อนข้างอิสระในการที่คุณจะโพสท่าเลยแหละ ค่อนข้างแน่นด้วย เมื่อกี้เพิ่งใส่ไปเอง ผมไม่ได้กดหนักด้วยนะ แล้วมันเข้าแบบเข้าล็อกของมันเองแล้วมันแน่นมาก เดี๋ยวผมกดแค่นี้ปึ๊บ แล้วต่อออกไม่แน่นมาก ด้านหลังนะครับ ตรงเสื้อตรงนี้จะมีที่เก็บท่อ นี่เราก็เสียบเข้ามา แล้วก็ คือมันสามารถดันออกมาได้อีกอะแต่เดี๋ยวว่าอย่างที่บอกก็คืองานป๊อปเวลาพวกข้อต่อที่เป็นมือกำอย่างเงี้ย หรือเป็นพวกที่ใส่อาวุธอะ ถ้าคุณฝืนแม่งเป็นรอยเลย อย่าไปฝืนนะครับ ประมาณนี้ แล้วพวกมืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู ตอนที่ รีวิวเต็มเต็มตัวดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมสงสัย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งไป ไอหัวเนี้ยแม่งน่าจะไว้ใส่แว่นปะวะ ลองลองลองต้องลอง ใส่แว่นได้ปะวะซาโบ ใส่งี้อะนะ แล้วผมปิด ไม่ได้ เราไม่เคยเห็นซาโบใส่แว่นเลยนะเว้ย อันนี้ผมใส่ดูละ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาคำตอบนะครับว่าแว่นไว้ใส่อะไรนะครับ โอเค โอเค ตามมาดูรีวิวอย่างเต็มเต็มตัวเลยครับผม ครับผมจากการรีวิวอย่างเต็มเป็นตัวของ Sabo นะครับ ก็คือมี part มาค่อนข้างเยอะมาก สี่แขน สองหัว หนึ่งท่อ สามไฟ สี่มือนะครับ ไอ้ไฟเนี่ย ถ้าเป็น part อย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบยึด เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะ อ่ะ เกาะมาอย่างเงี้ย บางส่วนเกาะแน่น อ่ะ ตรงเนี้ยเกาะแน่น ตรงที่แขนตั้งลงเกาะแน่นที่เห็นในรีวิวนะครับ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย ตรงหัวไหล่ข้างซ้ายนะครับ ถ้าไม่เป็นเอาท่อไปขึ้นมาพาดอ่ะ มันจะไม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยผมปล่อยมือก็ร่วงแล้วนะครับผม ก็คือมันไม่มีจุดยึด แล้วก็มันจะทำให้โมเราเป็นรอยในบางส่วนนะครับผม เนี่ยถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันไม่อยู่เรากดไปกดมามันก็จะเป็นรอยนะครับ มือบาง บาง บางข้างอ่ะ ที่เป็นมือ เอ่อ มือไอ้อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งสองข้างเลยคือข้างมันจะหลวมตรงข้อนะครับผม เพราะว่าแต่ว่ามันไม่มีปัญหาคือมือข้างนี้มันตั้งขึ้นนะครับ อย่างเงี้ย แล้วเวลาเอามือใส่เข้าไปมันก็จะไม่หลุด เพราะว่ามันตั้งอยู่ แต่มันก็หลวมอะ คือซื้อโมมาแม่งหลวมอะไรเงี้ยนะครับ มัน มันก็มีเขาเรียกอะไรปัญหาทางจิตใจนิดนึงนะครับ แต่ตันตั้งโชว์ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ตั้งโชว์คู่โคล่าได้ คือถ้าเป็น part ที่ไม่มีหมวกแล้วโคล่าถือหมวกอะแม่งยืนเท่ แต่ถ้ามุดซาโบแม่งใส่หมวกแล้วโคล่าถือหมวก เอ้าทำไมหมวกแม่งมีสองใบนะครับ ก็การยืนคู่กันก็ต้องเลือก part ดีๆนะครับผม โอเคสำหรับตอนเอ่อซาโบตอนนี้นะครับ เราขอลากันไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่ถูกใจ ผมขอฝากไลค์และแชร์เพจ Facebook ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ Channel ใน YouTube นะครับ กดปุ่ม Subscribe สีแดงๆนั่นแหละ สำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ GoPro เดิน เย้ใช้ GoPro ถ่ายอ่าโอเค